ไม่รวยอย่าหยุดปลูก 9 ต้นไม้มงคล เสริมสร้างบารมี โชคดีมีทรัพย์ ต้นไม้มงคล ยังคงเป็นกระแสที่ไม่เคยเลือนหายไปจากสังคมไทยของเรา เพราะไม่ว่าจะอยู่บ้านไหน ในคอนโด หอพัก หรืออาคารสำนักงานต่างๆแล้ว ล้วนต้องมีต้นไม้สักต้น ตกแต่งเพื่อเพิ่มความสดชื่น และหากเลือกได้ หลายๆคน โดยเฉพาะชาวมูเตลู คงเลือกปลูกไม้มงคล ด้วยความเชื่อในเรื่องการเสริมดวง โชคลาภ การงาน การเงิน และความเชื่อด้านอื่นๆอีกมากมาย ในบทความนี้ ผมจึงได้ทำการรวบรวม 9 ต้นไม้มงคลยอดนิยม เน้นสายพันธุ์ที่ดูแลง่าย คุณประโยชน์เยอะ เหมาะกับการปลูกไว้ประดับ ได้ทั้งบรรยากาศอันร่มรื่น สบายตา และเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ให้กับผู้อยู่อาศัย 1. ต้นเงินไหลมา พืชไม้เลื้อย มีเถายาว ลำต้นอวบน้ำ มีใบลักษณะคล้ายรูปหัวใจ ปลายแหลม ใบสีเขียวแซมด้วยสีขาว คล้ายสีเงิน ด้วยชื่อที่มีความไพเราะ ทำให้ต้นเงินไหลมา เป็นต้นไม้ประดับยอดนิยม เชื่อกันว่า หากบ้านไหนปลูกไว้ จะเป็นการช่วยเรียกเงินให้เข้ามาหา ตามชื่อของต้นไม้ เสริมความร่ำรวยให้กับผู้อยู่อาศัย และด้วยใบสีเขียวแซมขาว ยังช่วยสร้างบรรยากาศที่สบายตา จึงมักนำไปตั้งวางบนโต๊ะทำงาน หรือโต๊ะคอมพิวเตอร์ เป็นพื้นฐานให้คนทำงาน ได้พักสายตาจากการจ้องหน้าจอเป็นเวลานาน 2. ว่านมหาลาภ ไม้ประดับที่มีหัวอยู่ใต้ดิน ใบคล้ายใบพาย มีความโค้งมนที่ปลายใบ สามารถนำไปทำเป็นยาสมุนไพร แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย รักษาอาการหนองและฝีต่างๆได้ ออกดอกเป็นช่อสีเหลืองและสีแดงสวยงาม มักนำไปปลูกลงกระถางต้นไม้ หรือในแปลงในสวน ตามความเชื่อ การปลูกว่านมหาลาภ จะช่วยดึงดูดโชคลาภและเงินทอง เหมาะกับบ้านที่ทำธุรกิจ หรือกิจการค้าขาย นอกจากนั้นยังเป็นต้นไม้เสี่ยงทาย เชื่อกันว่า หากดูแลต้นว่านให้งอกงาม จะช่วยให้โชคดีมีทรัพย์ แต่หากปล่อยให้ต้นไม้เหี่ยวเฉา จะเป็นเหมือนลางบอกเหตุ ถึงการเสียทรัพย์อับโชค 3. ไผ่กวนอิม ไม้ประดับที่ได้รับความนิยมอย่างสูง เพราะเป็นต้นไม้ที่มีคุณสมบัติเลี้ยงง่าย โตไว ลักษณะลำต้นคล้ายไผ่หรืออ้อย สามารถนำมาดัด ขด หรือถักให้เป็นรูปร่างที่สวยงาม เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับไม้มงคลชนิดนี้ นิยมปลูกไว้สำหรับวางไว้ตกแต่งบ้าน ตามมุมต่างๆ เช่นโต๊ะทำงาน ชั้นวาง โต๊ะอาหาร ไผ่กวนอิม เป็นต้นไม้เสริมฮวงจุ้ยตามหลักความเชื่อของชาวจีน ช่วยเสริมดวงด้านการเงิน ความมั่งคั่ง โชคลาภต่างๆ จึงมักนำไปบูชาเพื่อสร้างมวลบรรยากาศของความเจริญรุ่งเรือง ให้แผ่กระจายภายในบ้าน 4. เศรษฐีรวยทรัพย์ เศรษฐีรวยทรัพย์ หรือเศรษฐีมีทรัพย์ เป็นไม้ล้มลุก ลำต้นเตี้ย มีใบรูปทรงไข่ ปลายแหลมขนาดใหญ่ นิยมนำมาปลูกเพื่อตกแต่งสถานที่ เพิ่มความสวยงาม และยังช่วยเสริมโชคเรื่องการเงิน ความร่ำรวย เสริมอำนาจบารมีให้กับผู้ที่อยู่อาศัย นอกจากปลูกไว้ในครัวเรือนแล้ว มักพบต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ ตามร้านค้า ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า เป็นต้น 5. ต้นวาสนา ไม้ยืนต้นขนาดกลาง ลำต้นมีลักษณะตรง เป็นข้อปล้อง ไม่มีการแต่งกิ่ง แต่เป็นการแตกใบออกมาจากลำต้นเอง ใบมีลักษณะเรียวยาว ปลายแหลม มีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร รักษาอาการปวดท้อง และยังออกดอกส่งกลิ่นหอมในยามค่ำคืนอีกด้วย และตามความเชื่อ วาสนาเป็นไม้มงคลที่โดดเด่น ในเรื่องของโชคลาภ เสริมสร้างวาสนาบารมี และความเจริญรุ่งเรืองให้กับผู้อาศัย คิดหวังสิ่งใดก็สมดั่งใจ และยิ่งหากสามารถเลี้ยงต้นวาสนาให้เจริญเติบโต จนขั้นสามารถออกดอกได้ จะช่วยหนุนวาสนาของคนในบ้าน หรือสถานที่นั้น ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก 6. สาลิกาลิ้นทอง ต้นไม้มงคลขนาดเล็ก มีใบเขียวออกเหลือง คล้ายสีทอง ใบมีลักษณะคล้ายช้อน ปลายโค้งมน มีผลดก พ่อค้าแม่ค้าหลายท่าน คงคุ้นเคยชื่อนี้เป็นอย่างดี เพราะนิยมนำลำต้นของสาลิกาลิ้นทอง ที่เป็นไม้เนื้ออ่อนไปแกะสลักสำหรับบูชาหรือพกติดตัว เพื่อหวังผลด้านการค้าขาย ด้วยความเชื่อที่ว่า เมื่อมีสาลิกาลิ้นทองไว้ในครอบครอง จะช่วยให้การเจรจาเรื่องต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่น พูดคุยหรือต่อรองเรื่องใด ก็สามารถทำให้ผู้ฟังคล้อยตามจนสร้างประโยชน์ได้มากมาย ยิ่งปลูกต้นที่ออกผลมาก ยิ่งช่วยให้การลงทุนออกดอกออกผลมากตาม 7. กวักมรกต อีกต้นไม้มงคลยอดฮิต ลำต้นเรียวยาว ใบรูปไข่ปลายแหลม มีสีเขียวเข้ม เป็นมันเงาสวยงาม คล้ายมรกต เนื่องจากเป็นไม้มงคลขนาดเล็ก จึงเหมาะกับการปลูกในกระถาง เติมพื้นที่สีเขียวสำหรับการตกแต่งบ้าน สไตล์มินิมอล ส่วนมากมักตั้งไว้หน้าประตูบ้าน เพื่อเป็นการกวักเงินกวักทองเข้ามาภายในตัวบ้าน ทำให้เจ้าของบ้านร่ำรวยเงินทอง นอกจากช่วยเรียกทรัพย์เข้าบ้านแล้ว กวักมรกตยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่นิยมปลูกไว้ในห้องนอน เพราะเป็นต้นไม้ที่คายออกซิเจนในช่วงเวลากลางคืน และช่วยดูดซับสารพิษต่างๆได้เป็นอย่างดี 8. มั่งมี ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ นิยมปลูกเป็นไม้ประธานในการจัดสวน ลำต้นแผ่กิ่งก้านเป็นทรงสวย ให้ร่มเงาในบริเวณบ้านเป็นอย่างดี ใบมีขนาดใหญ่ไม่มาก และร่วงน้อย ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาเก็บกวาดบ่อยๆ หากบ้านไหนที่ปลูกต้นมั่งมีไว้ภายในรั้วบ้าน จะช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้บ้านดูมีสง่าราศี และน่าเกรงขาม ยิ่งไปกว่านั้น ต้นมั่งมียังถูกเชื่อว่า สามารถช่วยสร้างสิริมงคล เสริมโชคลาภ ความร่ำรวย ให้ผู้ที่อยู่อาศัย มีความมั่งคั่ง มั่งมี เหมือนกับชื่อต้นของต้นไม้มงคลชนิดนี้ 9. โกศล ไม้ประดับที่มีใบสีสันหลากหลาย ทั้งเขียว เหลือง แดง ดูสวยงามแปลกตา เป็นที่น่าชื่นชอบใจของใครหลายคน มีทั้งพันธุ์เล็กที่สามารถปลูกในกระถาง ตกแต่งในบ้าน และพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่สำหรับปลูกนอกบ้าน ใบโกศลมีสรรพคุณทางด้านยามากมาย และยังสามารถนำไปใช้ประกอบอาหารได้ด้วย โกศลเป็นต้นไม้เก่าแก่ ที่นิยมปลูกไว้เพื่อเสริมสร้างบารมี ชื่อต้นโกศลนั้นพ้องกับคำว่ากุศล ซึ่งมีความหมายที่เป็นมงคลสำหรับชาวไทย โดยเชื่อว่าเป็นการช่วยสร้างกุศล ปกป้องคุ้มครองคนในบ้าน จากอันตรายต่างๆ ทำให้บ้านเกิดความสงบร่มเย็น เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ